แม่งลั่นว่ะ ทำคลิปเก็บไว้ดูดีกว่า เผื่อมีเพื่อนๆคนไหนกำลังจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะลองทำให้ดูมันสวยขึ้นไหมนะมันวิ่งดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันตั้งแต่แรกเลยว่า เปลี่ยนตรงไหนถอดตรงไหนบ้างนะครับ คือนะครับพอดีว่า เปลี่ยนไฟท้ายไปก็เลยชุดสีก็เลยยังไม่ได้ใส่เอาไว้นะครับ นี่นะครับ ก็คือพอดี เปลี่ยนไฟท้ายนะครับเป็นตัวเลี้ยวในตัวนะครับตัวนี้ ทีนี้ผมเดินสายไฟ เดินสายไฟใหม่ตรงนี้นะครับเดินใหม่ ทีเนี้ยก็เลยอ่ะสั่งท่อไปพอดีก็เลย เออเดี๋ยวค่อยประกอบรอท่อละกันนะครับ นี่อันนี้คือพระเอกของเราเลยนี่นะครับสั่งมานะครับ ตัวท่อ แต่ว่าเราเอา มีจุกลดเสียงด้วย เรา หัวมันจะดังเกินไปนะครับอันนี้คือตัวท่อนบนเนาะท่อนบนนะครับท่อนบนโอเคไว้ตรงนี้เลย แล้วก็อันนี้ อันนี้อุดลดเสียง จุกลดเสียงเนาะ นี่ครับอันนี้ตัวปลาย นี่นะครับตรงรุ่นเลยนี่ KLX สองห้าศูนย์ ครับ ตัวนี้ ครับ ละไม่มีอะไรละ ไปทีนี้เราต้องมาดูกันก่อนเลยว่า เราต้องถอดตรงไหนบ้างเนาะ อันดับแรกเลยก็ต้องมีนี่ครับ น็อตสองตัว นี้ ก็ นี้ สองตัวเนาะ ตัวท่อเดิมทรงมันก็จะ ใหญ่ๆหน่อยเนาะมันไม่มีป่องด้วยตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัว ตัวต่ออีกทีหนึ่งตรงนี้ นะครับอันนี้น็อตเอาน็อตตัวนี้ไม่มีอยู่แล้วเนาะตัวนี้ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันดีกว่า ลองดูที่ท่อเดิมมันดังขนาดไหน ยังไงบ้าง นี่นะครับท่อเดิม นี่เดินไฟไว้ติดนะท่อเดิม ตรงมันก็อ่ะมันจะประมาณนี้เอาไว้ดูก่อน ครับ โอเค โอเคประมาณนี้เก็บไว้ดูก่อน เอานะผมจะเริ่มถอดแล้วนะครับ นะมันก็จะต่างนะครับคือ นี่ครับ ของเดิมเนาะ ไม่มีเนาะอันนี้มันมีเนาะ เนี่ยครับมันจะเป็นปล่องมา น่าจะแรงขึ้นมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องลองต้องลอง ว้าว โอเคนี่นะครับ ออกมาแล้วนะปลายเนาะโหหนักค่อนข้างหนักเลยครับ โอ้โห เบาหวิวเลยอันนี้ เมื่อกี้สตาร์ทไปร้อน ร้อนนะครับร้อนนะระวัง นี่หลุดมาชิ้นแล้ว โอเคนี่นะครับ ท่อเดิม อันนี้ตัวใหม่ที่เราจะใส่เข้าไป เนาะ เดี๋ยวไปแกะพลาสติกเลย เดี๋ยว นี่นะครับไหนๆก็แกะออกมาแล้วเนาะ ดูข้างในนี้นะ นี่นะครับตรงข้างในเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ดูประเก็นมันนิดนึงนะว่ามันสภาพมันมัน นี่นะครับ ประเก็น ซึ่ง ร้อนมันร้อน ไม่ร้อนละ ได้อยู่นะครับ ยังไม่ขาดไม่อะไรเนาะ แบนๆไปบ้างไม่เป็นไร นะครับอันนี้เป็นตัวประเก็นต้องใส่ด้วยนะครับก็ตรวจสอบดูว่า เป็นยังไงเนาะนี่แล้วก็ตัวนี้ออกซิเจนเซนเซอร์ ค่อนข้างดำแล้วล่ะเพราะมันอยู่ในท่อไอเสียนะแต่เดี๋ยวก่อนใส่ไหนๆก็ถอดมาแล้วเราก็ ทำความสะอาดมันหน่อย นะครับ แล้วก็เนี่ยพอท่อออกไปแล้วเนี่ยตรงจุดตรงไหนที่มันเช็ดไม่ถึงนะตอนที่มันมีท่อนะเราก็ เดี๋ยวเราเอาผ้ามาถูๆๆๆมันหน่อย นี่นะครับพระเอกของเราเลยนะครับ คิว สี่ นะ เอฟ เอ็ม เอฟ คิว สี่ ครับ เบามาก นี่นะครับผมนี่มาแล้ว ตัวปลายนะครับ นี่ แต่ยังงงอยู่ว่าไอ้ตรงนี้มันจะใส่เข็มขัดล็อกด้วยดีไหมเพราะมันแค่สวมเฉยๆนี่นะครับ ว่าแล้วก็ลองฟังเสียงก่อนเลยดีกว่า ลืม สังเกตว่า ออกซิเจนเซนเซอร์ ลืมใส่ สรุปว่า ผมว่าผม ใส่เข็มขัดหน่อยดีกว่าเนาะ ไหนๆก็ ใส่ครบแล้วออกซิเจนเซนเซอร์นะครับใส่แล้วอันนี้คล้องๆไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราลองฟังเสียงก่อน โอ้ โอ้ อันนี้คือ ไม่ได้ใส่จุกอุดเสียงนะครับ แม่งลั่นว่ะ นี่ครับลืมใส่ตัวนี้เนาะ แต่มันแค่นี้เองอะ มันเป็นกองอย่างเงี้ยมันจะเบาเหรอวะ เสียงเนี่ย ไม่คิดว่าแม่งจะดังขนาดนี้นะเนี่ย เนี่ยมันเป็นแค่กองเลยนะครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวลองสตาร์ทแล้วลองสวมเล่นๆดูนะว่ามันจะเบาหรือเปล่านะครับ ต่างไหมอ่ะ มันนุ่มมาหน่อยเดียวเองอะ ก็มีผลนะครับ นิดเดียว เอาไงดี เราจะลั่นไปก่อนหรือว่า เราจะใส่ดี หรือว่า แต่คันนี้เราคอนเซปต์คือเราจะไม่ดังนี่หว่า เนาะ งั้นใส่แล้วนะครับ โอเค ขอลองอีกที ต้องบอกชาวบ้าน <laughs> ขอลองอีกทีนะครับ ใส่ตัวลดเสียงแหละเนาะเอาแค่นี้พอแล้ว โอ้โห โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องนะครับ ขันน็อตทุกจุดเนาะตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวใส่น็อตตรงนี้ก่อนนะนี่ตรงนี้ แล้วก็ขันตรงนี้ด้วย เสร็จประกอบชุดสีอีกชุดสียังกองอยู่นี่เลย เดี๋ยวพอเราใส่ชุดสีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปเทสกัน ข้างนอกดูว่ามัน บิดติดมือขึ้นไหมนะงั้นเดี๋ยวผมประกอบก่อน เหนื่อยร้อนด้วย โอเคครับผมเสร็จแล้ว ไปไปครับผม test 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 ไป เฮ้ยโอ้โหออกตัว ออกตัวดีขึ้นจริงครับ ถ้าเดิมรู้สึกได้ว่า ต้นมันตื้อกว่านี้ครับ พุ่งพุ่ง โหแต่เสียงแม่งดังว่ะ พุ่งขึ้นพุ่งขึ้น โอ้แม่งมันว่ะ อัตราเร่งแม่งดีขึ้นจริง ยกลอยเลย แม่งมันมันมันดีจริงเพื่อน แต่มันจะดังไปนิด เนี่ยรอบเติมแบบในรอบต่ำในเกียร์สูงนะครับ ในเกียร์สูงรอบต่ำมันมันดันไปได้นะ มันมันมัน ก็วิ่งดีดีกว่าเดิม เสียงมันกว่าเดิมเร้าใจด้วยนะครับผมผมว่า ใครใช้ KLX สองห้าศูนย์ แบบผมนะ ผมว่าเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเปลี่ยน วิ่งดีวิ่งดี โอเคนะครับ ถือว่าเรียบร้อยแล้วสำเร็จเปลี่ยนท่อนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างหรือเปล่านะ ครับผม โอเค ขอบคุณมากนะครับ